กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เตรียมจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งจะเริ่มแข่งขันสนามแรกในต้นปีหน้าครับ
The Amazing Thailand Marathon.
โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และผู้สนับสนุนภาคเอกชน โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน แถลงความพร้อมจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยว วิ่งฝ่าเมืองครั้งที่ สาม รายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบ ครับ Presented by Toyota เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างกระแสการท่องเที่ยวเชิงกีฬาช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม คาดว่าจะมีนักวิ่งทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมพิสูจน์ความทรหดกว่า สามหมื่น คน รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศมากถึง เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งในปีนี้ครับฝ่ายจัดงานได้ขานรับนโยบายภาครัฐ จัดการแข่งขัน Amazing Marathon Series จำนวน ห้า สนาม แบ่งเป็นสนามละ สี่ ประเภท คือ มาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และเมืองไทยสมายรัน ห้า กิโลเมตร ขณะที่จังหวัดนำร่องได้แก่กรุงเทพมหานคร บุรีรัมย์ ชลบุรี ภูเก็ต และราชบุรี สำหรับสนามแรกจะชิงชัยในวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยจะเริ่มต้นกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ